มาระยองรอบเนี้ยโดนพี่ต้องป้ายยาร้านส้มตำคือดีมาก พิกัดวันนี้ว่าพรือพามากินร้านส้มตำเจ๊จักรที่ระยองนะพวกแก เป็นหนึ่งร้านส้มตำ local ในระยอง บอกเลยว่าร้านนี้คือเด็ดจริง แต่ต้องบอกกันว่าร้านนี้คือมาลึกมาก แล้วพอมาถึงร้านคือคนเยอะจริง เยอะขนาดที่ว่าต้องรีบพุ่งตัวไปหาบัตรคิวก่อนเลย และเนี่ยคือขั้นตอนในการสั่งนะจ๊ะ
เนาะ แล้วก็ออเดอร์อาหารได้เลย ส่วนเมนูใช้โทรศัพท์สแกนดูบาร์ด้านนู้นได้เลยนะคะ จดเสร็จแล้วส่งให้หนูไม่ต้อง
และเนี่ยคือเจ้าของร้านจะบอกว่าตำรสชาติคือนัวมาก และวันที่เรามารอคิวประมาณเกือบ 20 นาที แล้วก็ไม่คิดว่าชาวต่างชาติจะกินร้านนี้คือเยอะมาก ซึ่งระหว่างรอตามธรรมเนียมเลยจ้ะ แม่ฉันก็ช้อปปิ้งตามสบายเลย ระหว่างรอคิวนั้นเขาก็จะมีของขายหลายร้าน เราสามารถช้อปปิ้งได้หมดเลย และเนี่ยคือถุงแรกนะจ๊ะ ยังไม่หมด สอง สาม สี่ก็ตามมาจ้า ช็อปเสร็จปุ๊บได้โต๊ะแล้ว ส่วนอาหารที่สั่งไปคือไวอยู่นะ จานแรกจะเป็นตำปลาย่างราคา 50 บาท รสชาติคือนัวกลมกล่อม หากินได้เฉพาะที่ระยอง ส่วนตัวต่อไปจะเป็นลาบหมูกรอบราคา 100 บาท รสชาติอันนี้คือแซ่บแบบนัวคือชอบมาก บอกเลยมารอบหน้าจะเบิ้ลอีก ส่วนจานนี้จะเป็นไก่อบชุดเล็กนะพวกแก ราคา 60 บาท หมักเนื้อไก่มาดีมาก แถมน้ำจิ้มที่เขาให้มารสชาติคือดีมาก อันนี้ถูกต้อง จานนี้จะเป็นยำสามไข่ราคา 200 บาท ให้แบบล้นๆเลย ส่วนจานนี้ recommend สุดๆเลยพวกแก ตำยอดมะพร้าวกุ้งสดราคา 80 บาท รสชาติคือหวานเผ็ดแบบกำลังดีไม่หวานแสบคอ ส่วนตัวยอดมะพร้าวคืออ่อนกรุบๆ ชอบ คอหมูย่างจานนี้ราคา 80 บาท แล้วก็ตำหมี่กรอบราคา 80 บาทดี ส่วนส้มตำปูปลาร้าจานนี้ราคา 50 บาท รสชาติคือนัว กลิ่นปลาร้าก็ไม่แรงด้วย และแวะมาย้ำกันอีกรอบ ร้านส้มตำเจ๊จักรจะอยู่แหลมแม่พิมพ์จังหวัดระยองนะพวกแก เป็นหนึ่งร้านส้มตำแซ่บๆที่บอกเลยมาระยองห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วก็ร้านเขาจะอยู่ทุกวันอังคารนะจ๊ะ